สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆสไตล์เรานี่เพื่อนๆเคยเห็นพระหลวงพ่อรวยไหมปี13เป็นพระเนื้อผงต่อก็เพิ่งเคยเห็นนี่วันนี้อามาให้ความรู้อีกแล้วอันนี้ปี13เนี่ยเขาเขียนว่าพิธาพุทธเสกเห็นไหมเนี่ย ข้างหลังนี่เป็นยันแบบอย่างนี้เขาเรียกว่ายันสีป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ยันสีเขาเรียกว่ายันอะไร
ไม่รู้ยันประจำตัวท่าน
ยันประจำตัวของหลวงพ่อรวยเนาะวัดตะโกใช่ไหม
ครับ
อยุธยา
ครับ
ต่อเคยไปไหว้มาแล้ว เพิ่งเคยเห็นปกติก็จะเป็นพระเหรียญแต่ว่าถ้าเป็นปีลึกๆนี่จะเป็นพระสมเด็จอันนี้เขาเรียกสมเด็จอะไร
สมเด็จพิมพ์เกศโยไง
กำลังจะบอกว่าเหมือนสมเด็จเกศชโยเลยเพื่อนเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ดูเนื้อหาเพื่อนเป็นแบบ เกศชโยเหมือนสมเด็จเกศชโยเลย ถ้าสมเด็จเกศชโยนี่ต้องอ่างทองแต่อันนี้เป็น ของหลวงพ่อรวย เพิ่งเคยเห็นเพื่อนเปิดความรู้ใหม่ของเราเลย13 2513ใช่ไหม
ครับ
เขาก็เรียกพิมพ์สมเด็จเป็นพิมพ์สมเด็จ ของหลวงพ่อรวยเหรอ
ครับ
มี
สมเด็จหลวงพ่อรวย
สมเด็จหลวงพ่อรวย13เขาไม่มีชื่อ
ยุคแรกเลย ไม่
ยุคแรก
ไม่
อย่างนี้ประมาณ กี่บาทอย่างนี้
หลักพันกลางเหมือนกัน
พันกลางก็ไปไม่ถึง 5,000 ไม่ถึงแต่ก็ไปกลางๆราคาอยู่แล้วแต่ตกลง
ไม่ถึง
มาดูได้นะร้านอาเขาอะ พระดีๆเยอะเลยดู เวลาอาเขามีพระเนี่ยเขามาให้เราชมนี่ มาดูได้เพื่อนสวยจริง นี่ไงมีเขียนไว้ด้วย หลวงพ่อรวย ปาสาธิโกวัดตะโก ยุคแรก2513สวยงามสาธุเพื่อน ได้จับก็เป็นบุญแล้วเดี๋ยวใส่ถุง <laughs> อาก่อน
ไม่ได้ใส่